นี่ครับลูกคีบมีค่อนข้างจะเยอะที่นี่ครับ คือเป็นคล้ายๆเป็น แลนด์มาร์คเป็นที่ที่คนเขาต้องถ่ายแบบถ่ายรูปกันครับ คือป้ายโกริโกะตรงนี้ครับ สวัสดีครับตอนนี้ เราอยู่ที่โอซาก้านะครับตอนนี้เราจะไป เดินดูว่า ช่วง ดึกๆช่วงเย็นๆของที่นี่ครับ มีอะไรน่าสนใจมากครับ ครับเราพาไปดูกันครับ ส่วนใหญ่ของที่นี่ก็จะเป็น ร้านเกี่ยวกับของกิน ของเล่นก็อาจจะมีพวกอนิเมะอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่เราลองดูโดยรวมกันว่าเราจะเจออะไรกันบ้างครับที่โอซาก้านี่ นี่ครับ ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ ตามทางครับ นี่ก็จะเป็นร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ส่วนตรงนั้นก็นี่ครับ ส่วนใหญ่จะร้านอาหารค่อนข้างจะเยอะ ที่นี่ครับทางครับนู่นครับ ระวังจักรยานด้วยนะครับที่นี่จักรยานค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกกาชาปองครับ ตู้กดนะครับ อันนี้ก็เป็นตู้กดครับ ตู้กดนี่ครับตู้คีบมีค่อนข้างจะเยอะที่นี่ครับ ที่ค่อนข้างเยอะ ครับอันนี้ก็ร้านโทรศัพท์มือถือครับ เป็นร้านโทรศัพท์มือถือ ส่วนฝั่งนู้นก็พวกอนิเมะร้านของกินนะครับ ร้านของกินนะ ครับ ร้านเสื้อผ้านะครับ ฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นนะครับ ร้านพวกอนิเมะต่างๆนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็น คล้ายๆตู้คีบการ์ดร้านการ์ดนะครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับที่นี่ครับ ร้านการ์ดร้านตู้กาชาปองนะครับ ร้านต่างๆครับ ต้องระวังจักรยานนะครับ จักรยานที่นี่ค่อนข้างเยอะ อันนั้นก็จะเป็น ร้านขายของกินครับพวก ข้าวต่างๆนะครับก็น่าสนใจทีเดียวตรงนู้นครับ อันนี้ ไม่มั่นใจว่าคือ อะไรครับ นี่มันซอกซอยนะครับตอนนี้เราจะจุดหลักของเราก็คือ ไปป้ายกุริโกะครับ เราข้ามสะพานลอยมาแล้วครับ
เราจะไปกินก่อนเลยใช่ไหมอย่างแรก แต่ของแต่ร้านจะปิด 2 ทุ่มครึ่ง ต้องเลือกร้านที่จะไปกินเปิด 24 ชั่วโมง
ตรงนี้ก็จะเป็นห้างครับห้างเขา ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ ถ้าจะมีขายของขายทุกอย่างครับเราเดินไปเรื่อยๆครับ อยู่ในร้านแมคโดนัลด์ครับ
ここがナンバカルチャーの交差点。迫力のサウンドに 3D 映像の
อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของกินครับ เราเดินดูกันไปเรื่อยๆก่อนครับ ร้านขายโทรศัพท์มือถือครับ นี่ก็จะเป็นซอยที่อ่านว่าร้านปิ้งย่างนะครับ นี่ก็ อันนี้ก็เป็นร้านของกินครับ ดูว่ามีอะไรบ้างครับนี่ครับเป็นแกงกะหรี่ ก็มีครับ นี่ครับ380 เยน ราคาโดยประมาณนะครับน่าจะถูกสุดราคานี้ครับ นี่ครับ ก็เดินดูไปเรื่อยๆก่อน ว่าจะเจออะไรบ้าง ข้างหน้าจะเป็นตึกใหญ่ๆคนค่อนข้างเยอะนะครับ นี่ก็จะประมาณ 1 ทุ่มครับ 1 ทุ่ม แต่ว่าถึง1 ทุ่มของที่นี่ก็ ค่อนข้างจะมืดแล้วนะครับ อากาศก็ประมาณสัก24-25 องศาครับอากาศกำลังดีเลย อันนี้ก็เป็นร้านปิ้งย่าง หาใคร หาใครอ่ะ
ไหนของ
นี่จะเป็นร้านในซอยนะครับ นี่ครับ ซอยนี้ก็ของกินค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับ นี่ครับ ส่วนใหญ่เป็นร้านของกินครับ นี่เป็นสตาร์บัคครับ นี่ก็เป็น ร้านขายของต่างๆครับ อันนั้นจะเป็นร้านดองกี้ด้วยครับร้านดองกี้ที่เขาซื้อของกันเยอะๆครับ อันนี้ก็เป็นซอยหนึ่งครับ นี้เราก็เดินดูไปเรื่อยๆครับเพื่อจะครั้งแรกเลยหาร้านอาหารกินก่อนครับนะครับมีหลากหลายมากเลยครับทั้งปิ้งย่าง อาหารญี่ปุ่นต่างๆนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวครับที่โอซาก้าตรงนี้นะ เวลาที่เขาเดินช้อปปิ้งกันครับก็ เยอะมากครับ ตรงโน้นก็เป็นร้านดองกี้ครับนี่นั่งร้านพวก สาเกนะครับ เป็นร้านส่วนใหญ่เป็นบาร์นะ ต่างๆนะครับ เดินเข้าตรอกเข้าซอยไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเลี้ยวไปอีกทางหนึ่งครับ เลี้ยวมาอีกที่นึงครับ ส่วนตู้กดน้ำก็จะมีอยู่ทุกที่นะครับ ใครมาญี่ปุ่นก็ต้องลองกดดูนะครับตู้กดน้ำนี่ครับมันซอยลึกๆครับอันนี้หนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เราก็เข้ามาอีกซอยนะครับนี่ก็จะเป็นร้านอาหารเหมือนกันนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจเป็น อะไรบ้างนะน่าจะเป็นทาโกยากิครับ น่าเป็นพวกทาโกยากิ ทาโกยากิทางนู้นก็เป็นร้านพวกร้านปิ้งย่างครับ นี่เราก็เดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ข้างๆเป็นแหล่งช้อปปิ้งของโอซาก้านะก็เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็น เหมือน ไม่แน่ใจว่าเป็นปาจิงโกะหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูก่อนนะครับมันเป็นคืออะไร น่าจะเป็นพวก ปาจิงโกะนะครับ หรือว่าไม่ก็ slot machine นะครับ อันนู้นจะเป็นป้ายอีเดน น่าจะเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนี่เป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าโทรศัพท์ ไอโฟนต่างๆ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารนะครับ คือเดินยังไงก็เดินไม่ทั่วนะครับที่นี่ครับ ตามซอกตามตอกซอกซอยต่างๆเยอะๆแยะมากมายครับที่นี่ครับ เดินดูไปเรื่อยๆก่อนครับ อันนี้ก็ว่าส่วนใหญ่ก็เป็นร้านที่คนค่อนข้างแน่นครับ แน่นมากร้านนี้ ขายอะไรก็ไม่รู้ครับแต่คนแน่นมาก ครับส่วนใหญ่เป็นร้านคีบตุ๊กตาค่อนข้างจะเยอะครับ อันนี้ก็เป็นร้านขายของกินนะครับดูครับเนี่ย น่ากินอยู่นะครับ ครับ คามุคุระ ครับ มุคุระนะครับอันนั้นไม่แน่ใจว่าขายอะไรร้านนี้ครับ อันนี้ร้านห้าครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกของเล่น
เกี๊ยวซ่า
ครับ
ร้านนี้ดังถ้าใครจะกิน
ครับ เหมือนเราวนไปตรงนี้เราเคยผ่านแล้วนะถ้าจะวนมาที่เดิมเลย ร้านคล้ายๆร้านเกี๊ยวซ่าครับ คนเยอะทีเดียวครับ มีแมคโดนัลล์ด้วย อันนี้ร้านรองเท้าครับ ครับร้านรองเท้าที่นี่ก็จะถูกกว่าบ้านเรานะครับ ประมาณ500 ถึง 1,000 บาทครับ ตรงนี้คนค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ อ๋อเป็นทางที่ต้องข้ามทางม้าลายไปนะครับ คนเยอะมากครับ ต้องรอข้ามทางม้าลายไปอีกฝั่งหนึ่งครับก็เป็นค่อนข้างจะ รถจักรยาน ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ครับ รอแป๊บหนึ่งครับ คนข้ามถนน เมื่อกี้ค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ ครับ เยอะมากทีเดียวครับตอนนี้ เราก็จะวนมาตรงนี้ครับ เดินไม่ทั่วจริงๆครับ ที่โอซาก้านี่นะครับ คนเยอะแยะจริงๆครับ ยิ่งช่วง คนเยอะมากครับ อันนี้ก็จะเป็น ร้านรองเท้าอีกร้านครับร้าน ABC นะครับ ร้านรองเท้าครับ นี่เราก็ยังเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ศูนย์กลางจัตุรัสนะครับตรงนี้เราก็จะเจอ สิ่งนะครับสิ่งที่เราหานั่นนะ นั่นก็คือ สิ่งที่เราตามหาอยู่นะครับ นี่ครับป้ายอันนี้ครับ ป้ายนี้นะครับ คือทุกคนต้องมาถ่ายที่นี่นะครับเนี่ยครับ นะครับ นี่ครับป้ายโกริโกะนี้ครับ นะครับ คือเป็นคล้ายๆเป็น แลนด์มาร์คเป็นที่ที่คนเขาต้องถ่ายแบบถ่ายรูปกันครับ คือป้ายโกริโกะตรงนี้ครับ นี่ครับ คล้ายๆกับนิกะที่ฮอกไกโดนะครับป้ายโกริโกะอันนี้ครับ นี่โดยรอบ ที่ป้ายโกริโกะนะครับ คนข้ามค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ ครับไม่ว่าเห็นป้ายโกริโกะเปล่าครับข้างหลังนี่ครับ ป้ายโกริโกะข้างหลังครับผม คนค่อนข้างเยอะทีเดียวครับ เรือลงไปข้างล่างครับ นี่คือคำว่าข้างล่างนะครับของ คือเป็นลำน้ำที่ผ่านคลองตรงกลางของโอซาก้า
ちょっと僕も今日バタバタしちゃって動けなくて。รถทิพย์
รถทิพย์ บรรยากาศการริมคลองใน โอซาก้านะครับ ครับ ที่นี่ครับริมคลองในโอซาก้าครับผมถ้าใครมาโอซาก้านะครับก็ อย่าลืมครับมาเดินในช่วงกลางคืนนี้นะครับก็คนก็ ค่อนข้างเยอะแต่ร้านหลากหลายนะครับค่อนข้างจะสวยงาม ก็อย่าลืมครับมา ให้ได้นะครับโอซาก้านะครับ ก็นี่คือบรรยากาศคร่าวๆของที่นี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
พี่พล